นี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยแน่ๆเลยจำไม่ได้เลยว่าหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย แต่วันนี้ทำงานเสร็จนะจ๊ะ เสร็จเลยอะเสร็จจริง เหลือแค่เก็บตกอย่างเดียว มีอะไรเพิ่มค่อยเติมอ่ะ เสร็จแบบเสร็จเลย แล้วก็สามารถทำเพิ่มได้ด้วย แต่ว่าไม่ทำแล้วพอแค่นี้ มันจะฟุ้งเกินไป เอาแค่นี้ ไม่ทำแล้ว นะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเก่งเกิน เดี๋ยวมันจะได้เยอะเกิน คือได้เยอะเท่าไหร่ก็พอใช้อยู่ดี เนี่ยนะมันเป็นที่มาของคำว่าคน มันเป็นที่มาของคนที่เขาแบบพอเขาตั้งใจทำงานแล้วยังไงเขาก็ไม่ได้ผลอะไร เขาถึงไม่ค่อยอยากทำงานกัน ฝากถึงผู้บริหาร เรื่องจริง ทำแล้วไม่ได้อะไรก็ไม่มีใครอยากทำนะจ๊ะ โอเคเราก็เก็บของกลับบ้านละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้ได้เดินขึ้นเนินมาเล่น มาอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเล่นกับหมา แต่เข้าไม่เข้าหญ้าเพราะว่ายุงกัด ชื่อน้องแบล็คขาหักนะ มันเดินแบบเอาเท้าด้านหน้าพลิกกลับไปด้านหลังอย่างเงี้ย แต่มันก็มีความอดทนแล้วมันก็เป็นหมาที่มีบุญนะ พี่เขาอุตส่าห์ช่วย ตอนนี้มันก็เริ่มเดินได้เหมือนหมาปกติ ก็ถือว่าโชคดีแต่ว่าแค่มันก็ยังเจ็บเห็นไหมมันใส่ถุงเท้าส้มๆอ่ะ เพราะว่าขามันไม่เหมือนเดิมแล้ว นั่นแหละ อันนี้คือเจ้าของเห็นไหมหน้าตาจะเหมือนหมาที่ถ่ายไปนิดหน่อย <laughs> แค่นี้แหละ พอรู้ว่าน้ำมันลดก็จะลงมาเติม พอได้ลงมาก็เลยแวะมาซื้อของเลย ทีเดียวลงมาแล้วต้องได้หลายอย่าง เลยได้ของกินด้วย โอ๊ย ทำไมเจ็บสิว เมื่อไหร่จะหายเนี่ย แล้วก็เหม่งซะ โอเค เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน มาซื้อของ แต่ได้ขนมซะส่วนใหญ่จ้ะ <laughs> ก็ขนมมันน่ากินอ่ะ ก็เลยต้องซื้อขนม ดูดิ เห็นไหม เจอขนมอีกแล้ว ต้องอดหักห้ามใจใช่ไหม อ้วนจะตายแล้วเห็นขนมยังไม่ได้เลย หักห้ามใจไม่ไหวจริงๆ ดูสิ ฉัน นู่น ช็อกโกแลตทั้งนั้น ช่วงนี้ช็อกโกแลต fever มาก ขนาดลดลงไปแล้วนะ อย่างเงี้ยแหละ มันจะอดได้ยังไงนะ มันอยู่ในสายเลือด <laughs> อันนี้แหละ ดูสิ ซื้ออะไรมาเนี่ย เต็มไปหมดเลย ค่าน้ำมัน ค่าของ เดือนนี้กินมาม่าไปนะ ไม่ชอบหน้าผาก เตรียมของวันนี้ไปให้แม่นึกได้เมื่อกี้ว่า อ้าวเสาร์อาทิตย์นี้ฉันแลกเวรไว้แล้วนี่ว่า ไม่ต้องมาก็ได้ สบายไปเลย ดีจัง งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาของไปส่งให้แม่เอาใบ จ่ายทำธุรกรรมอะไรเรียบร้อย เหลือเน็ตกับโทรศัพท์ ยังไม่รู้วิธีการจ่ายเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่รู้จะได้จ่ายทางไหน ตอนนี้เช็ดหน้าก่อน ก็หมดละสำหรับเดือนนี้ ก็ทยอยใช้หนี้ใช้สินตามเรื่องไปปลดหนี้ปลดสิน เพราะมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีสถานะทางสังคมที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะบรรจุ แล้วก็จะดี อะไรก็ดี มีสถานะทางความสุขทางความรักทางครอบครัว โอ้ my god ดีที่สุด เช็ดหน่อยดิ ให้มันหาย เพราะว่าไปซื้อขนมซื้อของเข้าบ้านนี่ กินอย่างราชา แล้วเดี๋ยวก็ต้มมาม่ากินนะจ๊ะราชา เออ ยังไม่ได้ซื้อไข่ไก่กับผักผลไม้เลย เอ้ย ไข่เป็ด ไม่กินไข่ไก่ กินไข่เป็ดมาปีนึงแล้วนะจ๊ะ ไม่กินไข่ไก่ ก็มันอร่อยกว่า มันดีกว่า มันแพงกว่าด้วย ไม่ได้กินเพราะมันแพงกว่านะ มันดีกว่า ไม่รู้ดิ ก็ถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ เราก็เลือกสิ่งที่ดีกว่าแค่นั้นเอง เรามีพละกำลังพอที่จะหาอะไรดีๆให้ตัวเองได้ ก็หาแค่นี้เนาะ เฮ้ย รู้สึกถึงความหน้าดำไหม รู้สึก ขี้เหร่มาก โอเค สวัสดีค่ะทุกคน